ใครมีงานก็มีแม่ครัวเนาะ
ลูกอยากคือกันเด้เนาะป่าเนาะ
เออมันก็ธรรมดาละผู้เฒ่าผู้แก่เนาะลุง อ่ะมันนี่เป็นงานผูกแขนหลาน อ่า งานแต่งงานนั่นล่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดใหญ่โตมโหฬารอิหยังดอก ก็เชิญแขกญาติพี่น้องเฮาน่ะมา สอยงานบุญงานอันนี้เฮา เบิ่งแขกมาร่วมงานกันหลายอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาเบิ่งพิธีก่อนครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายทำต้นหมอสูตร เอาสองผูกแขนดีกว่าเนาะ นี่ครับ ฝากคุณม่วง ตอนนี้ก็เป็นพิธีผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ญาติพี่น้องมารวมแสดงความยินดีนำ อ่า เบิ่งภาพบรรยากาศแขกเฮา นี่แม่เจ้าบ่าว
บ่ตายหันลูกเจ้าบ่าวว่าเว้ย
นี่ลูกเจ้าบ่าว อ่า เก็บเก็บภาพบรรยากาศในงาน นี่ก็เป็นพิธีผูกแขนเนาะ
เบี้ยสองล้านเด้อ ยกมาเลย
มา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 เนี่ยเอาทีมงานเขามาเลยบัดนี้ อ่าผูกแขนผูกแขน อ่า อันนี้ ครับผมมาจากไอ้นครปฐมสระบุรี ลูกหลานกันเองนี่แหละครับ มารวมงาน มาในนามทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว น้ำผมด้วยน้ำพอต้นด้วยเออทีมงาน ใส่ละพูดแล้วบ่ใส่ละ
ป่ามันยาวบ่เห็ดยาวเพื่อผูกเงินเนาะ
บ่ อ่าผูกผูกผูก ใส่ผูกจริงบ่ล่ะ ผูกจริงบ่โอ้ไผ่ผูกดูพอต้นพอต้นพอต้น ครับผม อ่าดูดู แขนบาง
แขนก็ได้ยังว่างอยู่
ครับเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศในงาน สู่ขวัญบ่าวสาว โอ้ยแบบซี่เฮากินเหล้าขาวดิ ปฏิโถ โพด อือครับครับครับ ใครมีงานก็มีแม่ครัวเนาะ ล่าง
นี่ก็ก็ในเด้อเจ้าเด้อ
ก็ใส่เอ้ยหลบอ่ะ
ต้องบวชตัว
โอ้ยงานกองบวชกับพ่อกันบัดนี้โอ้ ไปใส่มาใส่อีกเนาะบัดนี้พี่น้องเลย ไป อันนี้คืองานของบวชเนาะ บ่เมื่อบ่ จ๋า ขอไปวัด นี่งานของบวชเพิ่น มากับพานกับงาน มงคล สมรสมันนี่ผูกคอต่อแขน ลูกหลานเนาะ โอ้ยแม่ครัวเฮาขยันขยันแน่ คุณเนี่ย บัดนี้ บัดนี้ฝ่ายทางนี้เป็นแม่ครัวไอ้งานกองบวชได้นี่ อ่า วิดีโอกูคือเป็น หลังจากจบพิธีโซขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว ต่อไปก็มีการ ก็สิมีการ สมมาเนาะ อ่า เอ่อที่มีการสมมาตามประเพณีเฮาน่ะ อ่า
นั่นเวนป้าตก
อืม
เฮ้ยแนมแนม
นี่การสมมามงคล ค่าน้ำนม การสิมีการ ผูกคอต่อแขน อันนี้
เลยหากันแพงกันเป็นเฮือนเป็นศาลได้บาดนี้
เมียผูกแขนให้ลูกไผ่ <laughs> พูด ใช่ล่ะ อ่า
เป็นศาลแล้วก็สร้างสร้าง
เออจังสั่นแม่เว้ย
ถ่ายที่จะมานั่งถ่ายจังไหน
อ๋อทางนี้ก็ได้
ไอ้มาขอว่าจะบ่ได้มาเอาเหล่าได้เด้อ
นี่นะ
ลูกอยากคือกันเด้เนาะป่าเนาะ
เออมันก็ธรรมดาละผู้เฒ่าผู้แก่เนาะลุง
ไว้นะครับ ถ่ายมา
จ้า ก็เป็นจริตประเพณีบ่ลุง เนาะ เออเป็นจริตประเพณีบ้านเฮาปฏิบัติกันมาสิล่ะ สมนาคุณผู้เลี้ยงลูกผู้เสือ
มาเสร็จแล้วถ่ายมา ครับครับ โอ้โตได้บัดนี่ เป็นซ่าน พ่อน้ำแม่อยู่บ้านอยู่เมือง เย็น ว่า เด็กมีบอก เดี๋ยว โปรเจกต์ standby ไปเลย แล้วละปูอ่ะปู
อุ้ยไปบอกซื้ออะไรปูเอียนนะแม่เว้ยอ่า อ่า อ่า
ไป ยาดอน
คอต่อแขนให้ลูกหลาน ได้อยู่ได้มีแห้งเด้อ
เตรียมโต๊ะเด้อเนี่ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ยกูอยากสมมาด้วยปะ
ว้า เขากี้ล่ะยกขึ้นมาล่ะ ยังทุกอย่างเลย
อ่าก็เยี่ยมเลย
ไว้ด้วย ปื้มเรื่อยๆ
ยิ้มใครก็ให้กันใช่ไหม มันยังจังไห้ดีใจ แม่ใจ ว่าสิบอกแม่เขามาก็ไปยันแม่ไห้เขามาก็ให้โดด
ภาพบรรยากาศในงานพี่น้อง มาพี่น้องมาแสดงความยินดี ไป เออมาใส่นอกเพิ่นบานนี่มาเอาบานนี่ ปูเจก โอ้ตัวนี้ปูเจก
ของแท้เลย
นี่บอกปูเจก ว่าให้จัดขวดใหญ่ให้พ่อแล้ว
แล้วส่วนใหญ่วันนี้แล้วยางของมึงดี
ตัวนี้ปูลอยมาไปรับ ไม่ได้เตรียม